สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Go Nuggets Accounting and Tax บัญชีภาษีออสซี่สำหรับคลิป YouTube วันนี้เนี่ยพี่จะประกาศวันหยุดประจำปีของสำนักงานของเรานะครับอย่างที่น้องๆทราบดีว่าพวกพี่ก็เป็นสำนักงานบัญชีเล็กๆในซิดนีย์ออสเตรเลียเนี่ย มีพนักงานกันไม่กี่คน แต่ว่ามีลูกค้าที่เราดูแลกันเยอะมากๆ แล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยทำงานหนักมากๆในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลา เนื่องจากว่า4เดือนนี้เป็นช่วงของการยื่นแบบฟอร์มภาษีเงินได้บุคคลประจำปี แล้วก็ ถึงเวลาช่วงคริสต์มาส New Year ปีใหม่เนี่ยเราก็ต้องมีการหยุดพักสำหรับในปี 2024 เนี่ยนะครับทางทีมงานนะครับพี่จะขอประกาศหยุดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน วันที่ 16 เดือน 11 นะครับทางสำนักงานจะหยุดทำการนะ แล้วก็หยุดยาวไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม วันที่ 5 เดือน 1 ของปี 2025 โอเค ฟังดีๆนะ ทางสำนักงานจะประกาศหยุดตั้งแต่วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2024 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2025 เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าน้องๆ คนไหนมีอะไรที่ต้องการติดต่อสำนักงานบัญชีของเราเนี่ย พี่ขอความกรุณาให้ติดต่อทีมงานนะครับ ให้เรียบร้อยทำนัดหมายอะไรให้เรียบร้อย ภายในวันที่ 31 ตุลาคม ถึงแม้ว่าทางสำนักงานยังคงดำเนินการอยู่ในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั้น ทางสำนักงานก็จะเอาเวลาช่วงนี้มานั่งเคลียร์เอกสารมาทำงานตามงาน ส่งงานให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยต้องการที่จะรับบริการของสำนักงานบัญชีของเราเนี่ยพยายามติดต่อนัดหมายอะไรให้เรียบร้อยกับทางน้องแอดมินกับทางนักบัญชี ภายในวันที่ 31 ตุลาคม เพื่อที่ทางทีมงานทางแอดมินทางนักบัญชีจะได้มีเวลาทำงานเตรียมส่งเอกสารให้ก่อนวันที่ 15 พฤศจิกายน เพราะสำนักงานจะปิดทำการตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นประกาศหยุดประจำปีของปี 2024 นะ เราจะปิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ปิดยาวหยุดยาว แล้วก็เปิดสำนักงานอีกที วันจันทร์ที่ 6 มกราคม โอเคไหมปิดตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 11 ถึงวันที่ 5 เดือน 1 พอเปิดทำการวันที่ 6 เดือน 1 วันที่ 6 มกรานะครับสำหรับน้องๆลูกค้าที่เป็นเจ้าของร้านร้านไหนทำบัญชีเดือน 10 11 12 ตุลาพฤศจิกาธันวาเรียบร้อย นัดมาทำ BAS ส่งภาษี GST ส่งภาษีพนักงาน เคลียร์เรื่องบัญชีประจำไตรมาสที่ 2 ของปีภาษี 2025 กันได้เลย นะอย่าลืมนะสำหรับเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจที่เป็นลูกค้าของสำนักงานบัญชีของเรา อย่าลืมนัดมาเพื่อเคลียร์บัญชีเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะของไตรมาสตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ นัดมาได้ตั้งแต่วันที่ 6 มกราเป็นต้นไป โอเคครับ ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วย สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย